นะครับรดน้ำ หลังจากที่เราได้ขอขมา ขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัยแล้วก็ขอขมากรรมต่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นประเพณีไทยไทยอย่างหนึ่งที่ คนไทยเราได้ถือกันมาช้านานคือ รดน้ำดำหัวขอพรต่อผู้ใหญ่นะครับ ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังซึ่งก็แปลใจความว่า ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กล่าวและอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจนะครับเพราะฉะนั้น เราพุทธศาสนิกชน อานุชนคนรุ่นหลังจึงได้ถือประพฤติปฏิบัติตามกันมา เนื่องด้วยในวันเทศกาลสงกรานต์เราจึงได้มีการรดน้ำดำหัวขอพรขอขมากรรมและทำบุญอุทิศแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็เพื่อหวังว่าผู้ใหญ่ทั้งหลายจะได้ให้ให้ศีลให้พร หรือแม้กระทั่งทำบุญก็หวังที่บุญตรงนี้จะเป็นพลานิสงส์ ให้อนุชนคนรุ่นหลัง ของเรานั้นได้เจริญในหน้าที่การงานก้าวหน้าและมีอายุยืนดังที่ได้นำอ้างอิงพระบาลี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้กล่าวไว้เมื่อครู่นี้เอง ดังนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุบุญในบุญกุศล ในสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาทำบุญกันในวันนี้และก็ได้ สรงน้ำสรงน้ำพระ ได้รับพรจาก คณะสงฆ์นำโดยท่านหลวงพ่อพระครูกาญจนะสวัสดิคุณเจ้าวาด วัดแสนตอและเจ้าคณะตำบลหวายเหนือ
ตามตามตามสบาย
ค่อยๆต่อแถวนะครับค่อยๆต่อแถวเรียงกันมานะครับ ส่วนท่านใดที่ รดน้ำ พระคุณเจ้าเสร็จแล้วปรารถนาหรือ อยากจะร่วมก่อพระเจดีย์ทรายก็ขอเชิญนะครับอยู่ทางด้านล่างนะครับก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ทรายเปลี่ยนธงนะครับที่ตู้ ตู้บริจาคแล้วท่านก็ทำบุญนะครับ พอทำบุญเสร็จท่านก็ร่วมกันตักทรายและธงนะครับไปก่อพระเจดีย์ทรายเพื่อเป็นพระราชสงฆ์สำหรับชาติต่อไปในวันข้างหน้า ซึ่ง ซึ่งช่วงเช้านะครับเราก็ถือโอกาสที่จะ ครับเผื่อท่านใด ไม่ได้มีเวลาที่จะมาสรงน้ำพระในช่วงเย็นเราก็ถือโอกาสนะครับหลวงพ่อท่านจะได้ นำพาสาธุชนที่มาทำบุญกันในตอนเช้านะครับ ได้ร่วมกันสรงน้ำก่อนเผื่อว่า ในช่วงเย็นจะไม่มีเวลาออกมา เพราะว่าช่วงเย็นนะครับรถราอาจจะไม่สะดวก นะครับเพราะฉะนั้นเราถือฤกษ์ถือยามตอนเช้า ได้โอกาสในเรื่องงามยามดีทำบุญเสร็จรับพรเสร็จก็ได้รดน้ำ
นี่ยังไม่ได้ถวายพระนะเดี๋ยวจะว่ามันวางกระดูก ไม่ได้อะไรเลย บอกไว้รู้ ไม่ได้เฝ้าเนี่ยยังไม่ได้ถวายพระเดี๋ยวจะถวายพระ เข้านั้นเท่านั้นเอาออกมาแล้วเนี่ยสองอย่างนี้นะยังไม่ได้ถวายนู้นนะได้อย่างนั้นแหละแต่ร้อนเข้าไว้
สำหรับท่านใดที่ รดน้ำเสร็จแล้วนะครับทำบุญแล้วรดน้ำ หมู่สงฆ์เสร็จแล้วนะครับขอให้ท่าน เดินทางโดยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับขอให้มีความสุข นะครับ
สวัสดีผู้ใหญ่ ฉันว่าแม่มันจะไปอาไปแช่อยู่ในโลก ว่าเอาสิตะคริวที่กินที่ตายไปชิบก่อน ฉันเอายางลูกเอายางไหม แม่เอา เอาเอา คนแรก คนแรกแรกไปก็ตาย เนี่ยอันนี้ถ้าว่า ยังไม่ได้ถวาย เอา ไม่ต้องเยอะนะ ยังไม่ได้ถวายพระเดี๋ยวถวายพระเรียบร้อย เข้าไป ถวายพระ ที่บ้านเลี้ยงแบบไหนหมด
แม่ เราเขาไม่ได้กินเตี๋ยวตกเถอะ
แบงค์อะไรมาใส่นี่หน่อยเร็วแบงค์เลยครับตักน้ำนี่หน่อย หาอะไรมาใส่น้ำนี่หน่อย
อุ้ยน่าเสียดาย มันจะพอไปเยอะ
หากระถางก็ได้กระถาง
กระถาง
เขาไม่ให้ลูกกันนะ
เลย อะไรได้เหรอไปปั๊มไปทางนู้น บอกซุปก็ตรงนี้นี่ไงเลิกแล้วนะ เลิกแล้วนะ บาทจะมาสูบไปซ้ายนี้ รักไอ้นี่กินไปแล้วแล้วของใครไม่รู้แล้ว
พ่อไป
ขอโทษนะครับ
เต็มแล้วใช่ไหมเต็มแล้ว ไม่ให้นะเนื้อนี่จะได้ ใครจะมาขอขอเนื้อหน่อยไม่ให้ขอให้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่บินเครื่องใหญ่นะบินเครื่องเล็กใช่ไหม
ไปคนลงไปแล้วคนลงไป
มาแล้ว
ที่พบอ่ะ เออ นี่เดี๋ยว เกาะเกาะกันนะ เกาะกันนะใส่ ใส่ถังขยะ อะไรเนาะมันยังไม่ได้ไปน้ำเดือด
เขาทำมาคืนเขา
ขั้น
ปักไปแม่ อ้าวอ้าวเอาแต่ก้าวไก่อย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๊บจะลิ้นอะไรเงี้ย
เอาเร็ว ไปก่อนนะ
น้ำ น้ำ อยากตายใช่ไหม
ไปไปไปต้องมาพักกันก่อนลูก รถสุดท้ายแล้ว
ขายที่ไหนแล้ว
นี่ไง
คนหมดแล้ว
คนหมดแล้ว
เออไปขายได้ยังไงล่ะ หลุดไปนั่ง
เออ ขายยังลูกตั้งต้องยัง
อ๋อไปไปกัน
ไปเร็วไปต้องมาพักก่อนเลยชุดนึงมาจานก่อน อ้าว ไม่ต้องเลย
อ้าวท่าน
นี่ขวดนี้ก็ได้นี่ขวดน้ำนี่นี่ขวดน้ำนี่
ขวดน้ำก็ได้
ขวดน้ำก็ได้ใช่ไหม นั่นแหละขวดน้ำนั่นแหละจบ
เอาเลยเอาเลยเทในนู้นก่อน ในนู้นหน่อยแล้วก็วักในนู้นมาหน่อย แลกกันแลกกัน
ช่วยหลังชาม
ต้องขออนุญาตครับขอครับ YouTube นะ ครับ YouTube ครับผม ยูทูบเบอร์สำรวยพาเพลินนะครับ ยูทูบเบอร์สำรวยพาเพลินนะครับยูทูบเบอร์ถ่ายรูป
ทำอะไร ถ่ายไม่ติดลมตาอุตาถ่ายไม่ติดลมไม่ต้องไปถ่าย
ครับผมไม่เป็นไร เออ